สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทัวร์มานี่พามาดู แกง ปลาทู อันนี้ยังไม่เป็นปลาทูนะเพราะเป็นปลาสดนะคะ แล้วก็ พริกแกงใต้คือแกง แกงเหลืองใต้นี่เอง เดี๋ยวเรามาดูนะตอนมันเดือดตอนนี้ก็คือ ช่วงที่อุ่น เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดือดได้ใจเลย เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะ รอสักพักหนึ่งนะคะทุกคน แกงเผ็ดใต้เนาะก็บอกว่ายิ่งอุ่นยิ่ง ยิ่งอร่อย วันนี้ปลาตัวก็คือมาอุ่นแล้วนะคะ อันนี้คืออุ่นแล้ว อืม แล้วก็ เป็นพริกแกงใต้ของทางคนไทยจริงๆ แล้วก็เผ็ดมาก ก็อาจจะไม่ได้เห็นว่ามันเป็นสีเหลืองมาก หรือว่ามันเป็นสี แดงมาก เพราะว่ามันเผ็ดจริงๆ จะใส่นิดนึง แล้วก็จะใส่ขมิ้นเพิ่ม ขิงเพิ่ม เพื่อจะให้ ความเผ็ดมันลดลงนิดนึง ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือรอให้มันหายเดือดนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกัน เดี๋ยวเราจะกัดตักกันร้อนๆเลยนะคะ ตักมาเลย นี่ ตักกันร้อนๆมองเห็นกันชัดๆ น้ำแล้วก็ตักใส่เลยทั้งขมิ้นทั้งขิง น่ากินไหมคะแกงใต้แกงเหลืองแกงเผ็ดใต้นี่แหละ ทำเองโดยฝีมือพาทัวร์นี่แหละ ไม่เห็นเหลือน้ำนี่ เดี๋ยวพาทัวร์ก็จะมาตักดู ความอร่อยของ แกงไต แกงใต้ ปลาทูสดอันนี้คือปลาทูสดนะ กินคู่กับขิง กินคู่กับกระเทียม กินคู่กับ มีก้าง <laughs> มีก้างด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวชิมกันก่อนนะคะ อืม อืม ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยจริงๆค่ะ รับรองความอร่อยและก็ความเผ็ดความนัว ความแซ่บ อืม อย่าลืมนะคะ พริกแกงใต้ทำยังไงก็อร่อยนะคะ เพราะว่ามันเผ็ดสะใจ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ เราไปกินข้าวกันเลยค่ะ ทุกคน อืม ไปกินข้าวพร้อมพาทัวร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปใหม่ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์พาทัวร์ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ คลิปนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย